สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันอังคารที่ 23 กันยานะคะ ช่องพระดีๆค่ะ EP ที่ 133 นะคะ วันนี้ก็แบ่งปันนะคะ มีแบ่งปันเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะ แล้วก็มีเป็นเนื้อกะลานะคะ 1 องค์นะคะ แบ่งปันองค์ละ 300 บาทนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตาหมายเลขแล้วก็กดโทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีแบบเก็บปลายทางแล้วก็มีแบบโอนนะคะ จะส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะ มาเริ่มที่องค์ที่ 1 นะคะ องค์ที่ 1 นะคะ จะเป็นปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะ วัดเครือวันนะคะ เป็นเนื้อกะลานะคะ มีอยู่ 1 องค์นะคะ นี่นะคะ เนื้อหาเก่าๆแห้งๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ มี 1 องค์ค่ะ เป็นหลังแบบนะคะ เนื้อกะลานะคะ หมายเลข 1 นะคะ 2 ค่ะ จะเป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ เป็นสีดำนะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะ หลังก็จะเป็นหลังแบบนะคะ แบ่งปันนะคะ องค์ละ 300 บาททุกองค์เลยนะคะ 3 ค่ะ เนื้อผงคุกลักนะคะ เป็นหลังแบบนะคะ หมายเลข 4 ค่ะ ปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะ เป็นหลังยันค่ะ หมายเลข5ค่ะ หมายเลข5นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หลังยันนะคะ 6ค่ะ 6ก็จะเป็นหลังยันนะคะ เนื้อเก่าๆแห้งๆสวยๆนะคะ 7ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ 8ค่ะ แบ่งปันนะคะในราคาองค์ละ300บาทนะคะ หมายเลข9ค่ะ หมายเลข9นะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้ายนะคะ หมายเลข10ค่ะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะสนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ อยากดูรูปนะคะองค์ไหนเพิ่มเติมนะคะกดเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์นะคะตามเบอร์โทรได้เลย มีเก็บปลายทางแล้วก็มีโอนนะคะ แถมตลับ ฟรีแบบนี้นะคะทุกองค์นะคะองค์ละ300 บาทค่ะจะได้เป็นตลับ เป็นกล่องตลับแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปนะคะในวันถัดๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ